เปิดเรื่องช็อกเรื่องจริงครับคุณผู้ชมครับในเกมล่าสุดที่ออร์แลนโด Valkyries ต้องเจอกับแอตแลนตาซึ่งเกมนี้พรพรรณโดดเด่นมาก โดยเป็นพรพรรณเองที่รังสรรค์การเซตให้เพื่อนอย่างสวยงามจนผู้บรรยายอดใจไม่ไหว และถึงแม้ว่าจะไม่ชนะในเกมนี้ แต่การจ่ายบอลกับสถิตินั้นเฉียบขาดเหลือเกิน ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดติดตามได้ท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุด เกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกของอเมริกาที่เพิ่งจบกันไปหมาดๆมือยังร้อนอยู่เลยครับ เพราะว่าคู่ระหว่างแอตแลนตาไวท์พบกับออร์แลนโด Valkyries ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจกันเลยทีเดียว เพราะการที่ออร์แลนโดชนะซานดิเอโกมาได้เนี่ยมันเป็นการปลดล็อกแบบสวยหรูหลังจากที่แพ้มา 2 เกมติด ส่วนแอตแลนตาไวท์ครับพวกเขาฟอร์มยังดี และการเล่นในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งชนะมา 4 เกมรวด ซึ่งก่อนเจอกันทั้งสื่อแอตแลนตาทั้งสื่อออร์แลนโดเนี่ยออกมาชื่นชมพรพรรณว่าเป็นตัวเซตที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ โดยเกมนี้ก็เปลี่ยนเกมได้จริงๆครับไม่งั้นผู้บรรยายเขาไม่ชื่นชมกล้องเนี่ยจับแบบไม่หันไปทางไหนเลยครับจับพรพรรณบ่อยมากเพราะมีส่วนร่วมกับเกมของออร์แลนโดเยอะ ซึ่งเกมนี้ครับผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าเป็นฝั่งแอตแลนตาไว้ที่ฟอร์มแกร่งฟอร์มดีกว่าชนะไป3-1 เซตแต่ว่าใน3-1 เซตเนี่ยมีอะไรพูดถึงกันเยอะแยะมากมายและก็น่าสนใจ ซึ่งเซตแรกครับเป็นออร์แลนโด Valkyries ชนะไปก่อน 25-21 ส่วนเซตที่ 2 ครับเป็นแอตแลนตาไว้นะที่มาเบียดเอาชนะ 25-17 แล้วหลังจากนั้นอีก 2 เซตที่เหลือครับก็ยังเป็นแอตแลนตาไว้ที่ฟอร์มแกร่งกว่าชนะไป 25 23 25 26 แต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยผมคิดว่าออร์แลนโดจะไปพลาดตรงความเด็ดขาด เพราะตีเสียตีออกกันเยอะมากนะครับบางจังหวะปิดไม่คมจบไม่ได้ ก็เลยทำให้แอตแลนตาเนี่ยเขา defense บอลขึ้นมาแล้วเขาสวนทันที ซึ่งแอตแลนตาเขามีความมั่นใจโมเมนตัมดีอยู่แล้วนะครับการเล่นในบ้านเสียงเชียร์เสียงโห่มีเยอะแรงกดดันเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้เกมรุกของออร์แลนโดตีเสียกันไปเยอะอย่างอเบอร์ครอมบีเนี่ยก็ตีออกเยอะมากนะครับจนถึงขั้นโค้ชเอมี่ต้องเปลี่ยนตัวซิดโนราลงมาผู้เล่นหมายเลข 22 นะครับเพราะว่าเกมรุกของออร์แลนโดนั้นเหมือนมันติดทุกคนเลยทั้งชาวานคาวนี่อาเบอร์ครอมบีลินซี่วันเดอร์ไวท์แคสบาวเนี่ยก็ติดฟอร์เตอร์นาตาเลียก็ติดนะครับฟอร์เตอร์นาตาเลียเนี่ยเกมเสิร์ฟดุดันนะแต่ว่าบางจังหวะก็มีพลาดให้เห็นกันบ้างครับเกมวันนี้เสิร์ฟไปทั้งหมดเนี่ย16 ครั้งแล้ว error เนี่ยถึง 5 ครั้งเลยนะครับเอสได้เพียง 2 คะแนนเท่านั้น เรียกว่าเป็นสถิติที่ไม่สวยหรูเท่าไหร่ และอีกหนึ่งปัจจัยเลยก็คือการรับบอลแรกครับที่รับบอลแรกกันไม่เข้าจุด ก็เข้าใจแหละว่าแอตแลนตานั้นเขาหนักจริงๆนะครับมีสลับบอลสั้นบอลยาวทำให้เกม defense ของออร์แลนโดก็ปวดหนักเหมือนกัน แต่ว่าคนที่โดดเด่นของออร์แลนโดและก็ชนะขาดทางฝั่งของแอตแลนตานั้นเป็นพรพรรณเพียงคนเดียวครับเอาอีกแล้วครับพรพรรณโชว์ความร้อนแรงอีกแล้วเซตบอลกระจายจริงๆเซตบอลหนึ่งขั้นผู้บรรยายของอเมริกาเนี่ยออกมาชื่นชมว่า เอ้ยชมพู่เนี่ยเซตให้กับทุกคนได้ แล้วก็รู้ใจทุกคนเป็นอย่างดี โดยเกมนี้ครับพรพรรณแอสซิสต์กับเพื่อนร่วมทีมไปทั้งหมด 41 แอสซิสต์และก็ยังมีการขุดบอลถึง 14 ครั้ง รวมไปถึงจังหวะการเล่นเกมรุกครับพรพรรณก็สามารถเล่นเกมรุกได้ 3 จังหวะ และยังมีการเสิร์ฟซึ่งเป็นผู้เล่น top 1 กับการเสิร์ฟติดต่อกันนะครับพรพรรณเสิร์ฟไปทั้งหมด 17 ครั้ง เสิร์ฟมากกว่านาตาลีฟอสเตอร์ แล้วความผิดพลาดเนี่ยเพียงแค่ 1 ครั้ง ซึ่งก็ยังสามารถทำคะแนนจากการเสิร์ฟเอสได้ถึง 1 คะแนน นี่คือสถิติของพรพรรณครับ เรียกได้ว่าโดดเด่นกว่าทุกคนในทีมกล้องเนี่ยจับแบบไม่หันเลย หลายจังหวะพรพรรณก็จะจ่ายให้กับแคสบาวนะครับ เพราะว่าวันนี้คาสบาวเนี่ยเซต1เซต2เซต3เล่นดี แต่ว่าเซต4ก็โดนจับโดน scout ส่วนอเบอร์ครอมบีพรพรรณจ่ายให้เยอะมากนะครับ จ่ายให้ถึง 42 ครั้งกันเลย แต่ว่าตบผิดพลาดเนี่ยถึง 5 คะแนนนะครับ แต้มจากความผิดพลาดที่เสียเนี่ยถึง 17 คะแนน ถือว่าเสียเยอะมากกับการโจมตี ซึ่งผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของออร์แลนโดครับ ก็เป็นคาสบาวนะครับที่ทำไป 13 คะแนนจากการโจมตี 23 ครั้ง อีกคนนึงครับอาเบอร์ครอมบีทำไป 10 คะแนนจากการโจมตี 42 ครั้ง เขาที่ชาวานครับทำไป 10 คะแนนจากการโจมตี 26 ครั้ง ลินซี่วันเดอร์ไวท์ทำไป 10 คะแนนจากการโจมตี 28 ครั้ง รวมไปถึงฟอร์เตอร์นาตาลีครับทำคะแนนไปได้ 12 คะแนนจากการโจมตี 17 ครั้ง เนี่ยฟอร์เตอร์นาตาลีก็ถือว่ามีความเด็ดขาดนะครับ 17 ครั้งได้ 12 คะแนนเนี่ย อันนี้ก็น่าชื่นชม แล้วเปอร์เซ็นต์การโจมตีเนี่ยเป็นคาสบาวครับ มีเปอร์เซ็นต์การโจมตีมากสุด 48%ส่วนครอมบีเปอร์เซ็นต์การโจมตีน้อยเหลือเกินครับ 19%เห็นได้ชัดเลยว่าคู่แข่งเขาพร้อมที่จะจับบล็อกอเบอร์ครอมบี scout มาดีมากๆ พอโดนบล็อกหนักเข้า พอโดนกดดันหนักเข้าตามบล็อกตามประกบแบบนี้ ครอมบีก็เหมือนกดดันและก็หลุดเหมือนกัน และก็หลุดเช่นเดียวกัน ซึ่งไม่ใช่ว่าหลุดแล้วกลับมาไม่ได้นะครับออร์แลนโดเนี่ยนำก่อนทุกเซตแต่ว่าโดนปาดเกือบทุกเซตเช่นเดียวกัน เซตที่1เนี่ยก็นำก่อนเซตที่2ก็นำก่อนเซตที่3ก็นำก่อนรวมไปถึงเซตที่4นำมาจนถึงช่วงกลางเซตแล้วเซตนี้แหละครับที่ผู้บรรยายชมพรพรรณหนักมาก เพราะตอนนั้นรูปเกมของออร์แลนโดเนี่ยโดนแบบ scout ดักจับบล็อกค่อนข้างเยอะ จนโค้ชเอมี่เปลี่ยนซิดโนราลงมา แล้วงานนี้พรพรรณก็ทำให้เห็นครับว่าเซตเตอร์ระดับโลกเป็นยังไง จ่ายให้ซิดโนราเนี่ยถึง 18 แอสซิสต์แต่ว่าทำได้เพียง 5 คะแนน ถือว่าชมพู่ของเรายังอยู่ในมาตรฐานที่ดีครับ ไม่อย่างนั้นผู้บรรยายไม่ออกปากชม เขาชมถึงขั้นเป็นหัวใจหลักเป็นแกนหลักของทีมอย่างแท้จริงเลย แต่ว่าสิ่งที่ต้องปรับกันเลยครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของความเด็ดขาดแหละ ทุกอย่างทำมาดีหมด บอลแรกอาจจะต้องปรับนิดนึง แต่พรพรรณก็ยังแก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับ ถึงแม้ว่าบอลแรกจะรับหลุดกันบ้างพรพรรณก็วิ่งตามเซตจ่ายให้กับอาเบอร์ครอมบีแต่ว่าการตีจังหวะสุดท้ายเนี่ยตีไม่ตาย ส่วนฝั่งของแอตแลนตาไว้นะครับ พวกเขาเองก็มีทีเด็ดทีขาดนะ อย่างตัวเซตมารีมอนเซเรสคนนี้เนี่ยเป็นตัวเซตทีเด็ดนะครับที่ได้ลงเล่นครบทั้ง 4 เซตเลย และก็สามารถทำแอสซิสต์ไปได้ทั้งหมด 41 แอสซิสต์เท่ากับพรพรรณนะครับ ซึ่ง มารีมอนเซเรสก็ยังขุดบอลไป 15 ครั้งทำได้ 1 คะแนน จากการบล็อก และก็จากการโจมตีทำได้ 2 คะแนนจากการเสิร์ฟเนี่ยก็ทำได้ 2 คะแนนเจ้าตัวเองก็มีความหลากหลายเหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องของมิติการเล่นเนี่ยผมว่าพรพรรณยังกินขาดนะไม่อย่างนั้นทีมที่ชนะเนี่ยจะต้องมีการแอสซิสต์ที่มากกว่าแต่ว่าเกมนี้มีการแอสซิสต์เท่ากันโดยเล่นทำแต้มสูงสุดของแอตแลนตาไว้นะครับนั่นก็คือลีอาเอ็ดมอนด์ครับที่ทำไป 15 คะแนนยังมีเพียเทมเมอร์ทำไป 14 คะแนนและก็คาลลี่ลุยส์นะครับทำไป 10 คะแนนแอตแลนตาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมนะที่น่ากลัวเพราะว่าพวกเขามีการกระจายแต้มกันเยอะนะครับเหมือนออร์แลนโดเลยที่กระจายแต้มกัน 4-5 คนซึ่งการแพ้ครั้งนี้ของออร์แลนโด Valkyries ครับทำให้ยังรั้งอันดับที่ 2 ชนะไป 12 เกมแพ้ไป 7 เกมตามหลังโอมาฮาซูเปอร์โนวาแชมป์เก่าและก็ยังนำแอตแลนตาไว้ทีมรองแชมป์เก่าซึ่งโปรแกรมต่อไปครับออร์แลนโด Valkyries จะกลับมาเล่นในบ้านเจอกับอินดี้อิกไนท์ทีมอันดับที่ 4 ของตารางครับเกมนี้ต้องชนะให้ได้และก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ของโปรวอลเลย์บอลด้วยยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้เลยส่วนสถิติอื่นๆของพรพรรณครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตกันอีกคลิปหนึ่งครับไปดูมาเมื่อกี้ก็ยังครองอันดับ 2 ของตารางและยากที่อันดับ 3 จะตามทันซึ่งรอชมรอติดตามกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Unfortunate 7-match losing streak in a very dramatic match last night at Grand Rapids.
The Vegas Thrill have been so close, so many five-setters where they've been right at the edge of winning and then lost heartbreaker. So nice for them to get over the hump. But Vegas Thrill is another team that can be very dangerous, pushing for that playoff spot.
And again, no easy outs. I mean, Columbus's record, you go, well, what are you talking about? They have lost so many five-set matches, including last night, 15-13 in the fifth. You are your record, but there's no easy outs. Monserez again.
Definitely yo-yoing that time, catching the back line. Atlanta on fire. Look at Smith.
5-0 run now for Monserez. And Orlando is reeling.